แต่ผมได้ข่าวมาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคุณจะไปประมาทว่าเขาเสมอมาเราชนะไป 4-0 เขาโดนยิง 4 ลูก
อืม อืม
แต่ผมจะบอกว่าพม่าเขามีข้อมูลของไทยในเชิงลึกแบบไม่ได้ลึกธรรมดาลึกแบบรู้จักทุกคนรู้จักพ่อแม่หมดเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนว่าทีมงานที่เคยวิเคราะห์เราช่วยเราวิเคราะห์
อืม อืม
ไปตอนนี้ไปอยู่ทีมชาติพม่า
ผมก็ได้ข่าวมาค่อนข้างยืนยันเกือบ100%นะ
ลองมาดูครับทีมชาติไทยนัดที่ 2 เจอกับเมียนมาโค้ชวังจะจัดชุดไหนลงสนามจะมี rotation หรือว่าจัดเต็มแบบเดิมถ้างั้นต้องถามแล้วกันว่าอยากจะเห็นอะไรจากเสกสรรกับสิทธาสองคนนี้อยากเห็นอะไร
ครับ คลาสที่เหนือขึ้นในการเล่นบอลง่ายขึ้น
เจ้าเป่าธีรพัฒน์ปรือทอง
ใช่ครับ
เล่นดีเว้ย
คือเด็กคนนี้จำได้ไหมเราเคยคุยกันแล้วว่ามีของนะ
ขณะที่ยศกรบูรพาหน้าเป้าไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนฮะ
โอ้โหเป็นผมพูดแบบขออนุญาตนะครับถ้าเปลี่ยนก็ไม่รู้จะคิดอะไรแล้วชั่วโมงนี้ต้องใช้ก่อน
แต่การเจอกับพม่าไม่ง่ายนะครับเขารู้เราเรารู้เขาเกมน่าจะออกมาเป็นแบบไหนฮะฟันธงทีมชาติไทยเจอเมียนมาเป็นไงครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง
อืม ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ
ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพี่เต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับเรามาพรีวิวก่อนเกมนะครับทีมชาติไทยในการลงสนามนะครับชิงแชมป์อาเซียน U23 เกมที่ 2 ครับเจอกับทีมชาติเมียนมาหรือว่าพม่านั่นแหละครับทีมชาติไทยของเราบอกเลยว่าดีกว่าขนาดไหนครับ
ก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานสูงกว่าแล้วกันและผลงานดีกว่าในนัดแรกเพราะนั้นมีโอกาสมากกว่า
ครับ แต่ว่าเกมแรกนี่เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่พี่เต้ยเคยพูดไว้เนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าเกมแรกเนี่ยที่เราดูกันเนี่ยนะฮะก็คือเมียนมาเจอกับติมอร์ถ้า
ครับ
4-4 เนี่ยตอนแรกยังช็อกอยู่เลยเฮ้ย
ครับ
ทำไมมันโดนโดนโดนแต่ว่าจริงๆแล้วพม่าก็ยิงนำนะ
ก็ต้องบอกงี้ครับว่าเกมแรกเนี่ยกับเกมที่2อ่ะมันอาจจะสามารถมีผลที่ต่างกันได้สำหรับผลงานแต่ละทีมแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นแน่นอนก็คือคุณโดนยิงถึง4ลูกเพราะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสทำประตู
ครับ แนวคือสันนิษฐานได้เลยเอาเห็นเนี่ยแหละคือแนวรับมีปัญหา
มีปัญหาเกมรับอ่ะแน่นอน
มันโดนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอย่างนี้เลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสในการยิงไงเกมรับก็ต้องมีช่องโหว่เพราะนั้นโดนแน่นอน
ครับ ถ้าพูดว่าเขาโดนทะลุของเราเจอติมอร์เราไม่มีอะไรแบบนั้นเลยเนาะ
เราไม่มีครับเพราะว่าเราค่อนข้างแพ็คได้ดีตรงกลางก่อนสกรีนก่อนถึงกองหลังเราเล่นบอลเร็วตัดหน้าบอลก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นความแตกต่าง
ใช่ครับ
อย่างนี้เรียกได้ว่าพม่าอาจจะประมาทติมอร์ไปหน่อยมั้ยเพราะไม่มีสกรีนนะ
คือฟุตบอลเนี่ยก็เป็นไปได้อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นติมอร์ก็ได้ แล้วมาเจอกันไม่รู้ว่ารูปแบบเป็นยังไงเพราะติมอร์เนี่ย
ไม่รู้ว่าฟิโก้เป็นยังไง
อะไรอย่างนั้นนะเพราะติมอร์เนี่ยต้องบอกตรงว่าหาเกมเล่นหาเกมดูได้ยากมาก
ไม่มีทางว่าจะไปสเกลนั่งดูรายละเอียด
ยากมากยากมากยากมากครับ
และตัวที่เข้ามาก็ไม่เห็น
โอ้ชื่อนี่ระดับโลกนั้นเลย
แล้วถ้าพูดถึงในมุมกลับกันทีมชาติไทยสเกลพม่าอย่างนี้เราสเกลยังไง
สเกลก็ดูจากโปรแกรมระดับโลกแล้วกัน Wyscout พวกนี้ก็จะมีเราก็จะดูแล หาข้อมูลมาส่วนใหญ่เขาเนี่ยข้อดีของตรงนี้คือว่าทีมชาติชุดใหญ่เขาเป็นคนเดียวกันและทีมชาติชุดใหญ่เขาใช้เด็กชุดนี้เล่น10 กว่าคน มาเลยรู้
อ๋อโหนี่ข้อมูลลึกนะพี่เต้ยเป็นคนจดหมดใช่ปะ
อ่า คือเราก็มีทีมงานมาแล้วผมก็ส่งให้โค้ชบังเรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อเพราะว่าอ๋ออย่างนี้แสดงว่ารูปแบบมันต้องคล้ายๆกัน
มันก็
แนวทางวิธี
คือต้องยอมรับว่าค่าโค้ชคนเดียวกันมันต้องเหมือนกันเพราะอะไรเพราะมันทำทีมชุดนี้กับทีมชุดนี้เหมือนกันมันต้องเล่นแล้วยิ่งใช้คน10 กว่าคนน่ะในทีมชุดใหญ่แต่ทีมชุดนี้มันแน่นอนมันคล้ายกันเกือบ100%
แล้วมันต้องผลักดันขึ้นอยู่แล้วเอ๊ะแต่ผมได้ข่าวมาเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคุณจะไปประมาทว่าเขาเสมอมาเราชนะไป
ถูกต้องครับ
4-0 เขาโดนยิง 4 ลูก
อืม อืม
แต่ผมจะบอกว่าพม่าเขามีข้อมูลของไทยในเชิงลึกแบบไม่ได้ลึกธรรมดาลึกแบบรู้จักทุกคนรู้จักพ่อแม่หมดเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนว่าทีมงานที่เคยวิเคราะห์เราช่วยเราวิเคราะห์ไปตอนนี้ไปอยู่ทีมชาติพม่า
อืม อืม ผมก็ได้ข่าวมาค่อนข้างยืนยันเกือบ100%นะว่าเขาเนี่ยพอเสร็จงานจากที่ไทยแล้วเนี่ยพอทีมงานญี่ปุ่นออกไปเนี่ยเขาก็ได้งานใหม่ที่พม่าเลยโดยมาแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป็นรายการแรกพวกนี้น่าสนใจเพราะว่าเขารู้เรา
อืม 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 อืมแล้วเรารู้เขาหรือเปล่า
นั่นแหละ เราก็รู้ในระดับหนึ่ง
อืมแต่ว่าเขาจะมีข้อ
เพราะเราก็ได้ดูมาม่าก่อนเตะก่อนไงเราเลยรู้เขาด้วย
แต่ว่าเขาจะมีข้อมูลรายบุคคลแน่นอน
ต้องมีแน่นอนเพราะว่าเขาก็ทำงานด้านนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว
รู้จักทุกคน
รู้จักละเอียดเลยแหละ
เออแต่ว่าแบบนี้มันก็คือมืออาชีพอยู่แล้วถูกปะ
คือมันเป็นเรื่องปกติอ่ะก็เหมือนสโมสรนี้ดึงตัวนี้ไปตัวนี้ดึงตัวนี้ไปทีมชาตินี้ดึงคนนี้ไปเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับ
อืมแต่แค่มันแบบเหมือนเร็วมากนะ
จังหวะมันพอดีกันเท่านั้นแหละมันก็เลยมีเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลย
<laughs> แล้วมาเจอกันพอดีเลย
โอ้ใครผมก็คิดว่าทำไมมันต้องมาเจอกันด้วยเนี่ย
อาจจะมีแต้มต่อนิดหน่อย
เขาก็แค่รู้เราแต่ว่าเราก็มีคุณภาพที่ไปสู้กับเขาผมเชื่อมั่นตรงนี้
อืมแล้ววิธีการอย่างเงี้ยสมมุติว่าในการเจอกันกับทีมที่โอเคข้อมูลค่อนข้างเยอะ
อืม
เรามีวิธีแก้ตรงนี้ไหมหรือไม่ต้องเล่นเหมือนเดิมหนีฉีกยังไงเวลาเป็นโค้ชอ่ะ
อันดับแรกนะครับวินัยในเกมรับต้องสำคัญอันดับ2คือวิธีการอาจจะปรับให้เขาดักทางไม่ได้ เขาไม่เจอรูปแบบนี้เขาเก่งว่าเราเล่นอย่างนี้เราเล่นอีกแบบหนึ่งเลย
อืม อ
เหมือนบางทีเราเจอทีมที่สมมุติเราเจอญี่ปุ่นชุดใหญ่สมมตินะกับทีมไทยชุดใหญ่ยกตัวอย่างให้ดูญี่ปุ่นคิดแล้วเราต้องมาเล่นรับแน่เลยหรือต้องปลอดภัยไว้ก่อนแต่ที่ไหนได้เราเล่นบีบเขาสูงเลยไล่เขาตลอดเลยก็เป็นรูปแบบที่ดักทางไม่ได้
ืม อืม อืม ซึ่งแบบเนี้ยค่อนข้างเกิดบ่อยนะ
เกิดบ่อยทั่วโลก
เหมือนว่าจะรับแล้วขอเพสก่อน15 นาที
สู้ก่อนเลย
สู้ก่อนเลย
ถูกต้องครับ
คือถ้ายื้ออยู่แล้วเกมดีถือว่าโอเคแต่บางทีเนี่ยพอ
ถูกต้องครับ มันเกิดพื้นที่หลังลายมันโดนเลย
ยื้อทำแบบนั้นเนี่ยโดนหลังลายไงนี่ไง
มันโดนเพราะมันสูงเกินเนี่ยมันมีพื้นที่ก็ต้องเขาเรียกว่ามันเป็นวิธีการแต่ในวิธีการที่ป้องกันมันก็มีอีกมันก็มีวิธีการอีกถึงสูงก็มีการป้องกันด้านหลัง
ใช่ อืมอ่ะถ้าถามพี่เต้ยว่าพม่ารู้เราเงี้ย
ครับ
คิดว่าคาดการณ์
อืม
ทีมชาติเมียนมาจะเล่นกับไทยยังไงในเมื่อรู้ว่าข้อมูลของเราเป็นแบบไหน
ผมว่าเขาอาจจะมาวิ่งไล่เราเร็วเลย ผมว่าเขาจะเพสเราเลยผมเชื่อนะผมถ้าผมให้คาดเดานะผมว่าเขาไม่รอรับเราหรอก
จะบีบเราเหรอ เพราะว่าด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ
เขาจะเพสเราแต่กองกลางเพราะว่าเขามีข้อมูลของเราไง มันมีบางอย่างที่ผมบอกไม่ได้แต่ว่าผมคิดว่าเขาอาจจะไล่เราเร็วเลย
อืม
จากการที่เราจะไปไล่เขาเร็วเขาสวนให้เราเซอร์ไพรส์เหมือนที่คุยกันอยู่เนี่ยผมคิดว่านะแต่ผมเชื่อว่าโค้ชวังก็รู้วิธีการอยู่แล้วมันก็มีวิธีการป้องกันหรือ anti กลับไป
คือเราต้องคิดอยู่แล้วเดี๋ยวมึงเล่นอย่างนี้แน่นอน
ใช่มันต้องมีอย่างเงี้ยคนนี้คิดยังไงคนนี้คิดยังไงต้องมานั่งคุยกันในทีมว่าเฮ้ยเราจะโจมตีเรายังไงถ้าคุณเป็นคู่ต่อสู้คุณจะโจมตีผมยังไงต้องมานั่งวิเคราะห์มานั่งคุยกันแล้วเราก็เตรียมการกัน
เหมือนเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นเกมอ่ะ
เหมือนเกมว่าให้คุณถืออะไรอยู่ถ้าคู่คิงปุ๊บนายเอ็ดอยู่นี่ป้าบ <laughs> เหรอ
อันนั้นไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งนะแหม
คนละอย่าง แต่ว่ามันจะออกทรงนี้ให้มันเขาเรียกว่าไทยหน้า
<laughs> ครับ
poker face
ใช่ครับ
นะฮะมันจะคล้ายๆแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าแต่โอเคแหละด้วยศักยภาพทีมไทยมันค่อนข้างมีมากกว่า
คือเรามีอาวุธหลากหลายนะสำรองเราก็ได้ทุกตัวนะ
ครับนะฮะน่าสนใจน่าสนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดู
ครับ
line up ไหมว่าพี่วังจะเล่นยังไงนะฮะ
ได้ครับ
อ่ะลองมาดูครับทีมชาติไทยนัดที่2เจอกับเมียนมาโค้ชวังจะจัดชุดไหนลงสนามจะมี rotation หรือว่าจัดเต็มแบบเดิมนะครับอ่ะเนี่ยครับพี่เต้ยฮะคิดว่าเป็นแบบไหนเนี่ยเท่าที่เห็นมาพี่เต้ยบอกว่าน่าจะเหมือนเดิม
ครับ คือผมเชื่อว่าพี่วังต้องเล่นเหมือนเดิมก่อน
เพราะว่า
เพราะว่า1ความปลอดภัย2ก็คือปรับเด็กให้เข้าขากันถ้าจะมีเปลี่ยนจริงๆก็คืออาจจะมีเซนเตอร์ชนภัทรบัวพันธ์เนี่ยอาจจะบาดเจ็บอยู่หรือเปล่าผมไม่ชัวร์ไงต้องดูตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเซนเตอร์มาใหม่หรืออาจจะปรับ วิงด้านข้าง คนหรือ2คนเท่านั้นเอง
ระบบปรับไหม
ระบบไม่ปรับแน่นอนต้องมีมิดฟิลด์ตัวรับ2คนแน่นอน
คือพี่วัง ชอบเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่คือลายเซ็นพี่วังเขา
อ๋อ
เขาจะมีเขาเก่งตรงนี้พี่วังเขาต้องทำตรงนี้ให้เป็นจุดเด่นของทีมชุดนี้
อ๋อไอ้ข้อดี4 2 3 1เนี่ยจริงๆมันเล่นกันมาบ่อยมากเลยนะแล้วหลายๆทีมก็นิยมมากเพราะมัน
คือ
safe มาก
มันเล่นเหมือนกันไหมไม่เหมือนแต่วิธีการยืนน่ะตอนเริ่มต้นเหมือนกันแต่การเล่นไม่เหมือนกันนะอยู่ที่วิธีการใส่รายละเอียดของแต่ละตำแหน่งแต่ละคนที่เล่น
อ๋อไม่เหมือน เกมนี้เราต้องเล่นยังไงฮะผู้รักษาประตูมันเหมือนเดิมอยู่แล้วมันคงเดี๋ยวไปว่ากันในเกมนะครับส่วนแนวรับเนี่ยมันจะต้องเล่นยังไงในช่วง 45 นาที
ครับผม แนวรับเนี่ยผมมองว่าตอนนี้อาจจะปรับเล่นเกมรับมากขึ้นอย่าลืมนะเกมที่แล้วเราให้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเติมเยอะถูกไหมครับเกมนี้อาจจะ
เติมสูงเลย
drop ลงมาความการรุกอาจจะช้าลงหน่อยในช่วงแรกเพราะว่าต้องดูคู่ต่อสู้ก่อน
2 ใน 3
ถูกต้องครับต้องดูพอโอเคแล้วอาจจะเริ่มเกมรุกขึ้นมากขึ้นหรือว่าถ้าได้ประตูแล้วก็เล่นอีกแบบหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องเปิดแล้วก็เติมสุดเลย
ไม่มีความจำเป็นเพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราโดนเขายิงก่อนขึ้นมาอันตรายแต่ถ้าเกิดมันเสมอแล้วเขารอบแต่ว่าไม่ใช่เล่นเพื่อเสมอเล่นเพื่อชนะแน่นอนผมเชื่อโค้ชวางเป็นคนที่เล่นทุกอย่างต้องมีชัยชนะแต่แค่ว่าเล่นยังไงให้ปลอดภัย
เสมอก็เข้าแล้ว ครับ
บางครั้งรูปเกมมันไม่สวยมากแต่ได้ผลงานที่โอเคถือว่าผ่าน
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังจะเป็นพลเอกกับสพล
เป็นแน่นอนผมเชื่อมั่นครับ
แล้ววันนี้เราจะได้เห็นแล้วแหละว่าซ้ายกับขวาเนี่ยข้อผิดพลาดเยอะไหมหรือว่าเล่นได้เนียนตา
เพราะว่าคู่ต่อสู้ต้องมาโจมตีเรามากขึ้นก็ต้องลองดูครับ
มันโดนแน่นะครับ ถ้าคุณเอาพม่าอยู่ก็โอเคความมั่นใจเพิ่มแล้ว
ยิ่งไม่โดนยิงนะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งมั่นใจยิ่งเล่นรอบลึกยิ่งมั่นใจเพราะนั้นมีโอกาส
นะครับขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กตรงนี้เรา ต้องบอกว่าถ้าหากว่าเจ็บชนะพัฒน์บัวพันธ์เนี่ยคงจะมีการเปลี่ยน
ใช่ครับ
ใครเป็น choice ที่2 3 4
ก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้องเหมือนในเกมที่แล้วที่ลงครับ
อ่า
แน่นอนเลยว่าเบอร์16ต้องลงมาแน่เลยหรือเจ้าแบงค์นั่นเองครับ
ครับครับ ก็คือว่าถ้าหากว่าดูแล้วชนะพัฒน์ไม่ลงเนี่ยจะเป็นปัญหาไหมพี่เต้ยว่า
ครับ คือถามว่าเป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาแน่นอนเพราะว่า1ชนะพัฒน์ตัวใหญ่และลูกอากาศดี2ชนะพัฒน์ค่อนข้างแข็งแรงในการเบียดสู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขาดหายมิติตรงนี้ไปแต่ไม่ใช่ว่าตัวสำรองเราไม่ดีก็ดีแต่อาจจะมีเรื่องความเร็วที่มันไม่เท่ากันตรงนั้นเอง
อ่า เออ เออ อืม อืมนะครับก็จะเป็นพิชิตชัยเนาะแต่ว่าทีกวิน
ใช่ครับ
<laughs> สงสัยยังไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ย
คือ ทำไมถึงผมไม่เลือกทีกวินเพราะว่านัดที่แล้วโค้ชวังไม่ได้เลือกทีกวินไงเราก็เลยดูความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยหรือว่าโค้ชวังจะไม่ได้ใช้ทีกวินในตัว3ตัวเลือกแรกอาจจะเป็นตัวที่4หรือเปล่าแต่ทีกวินนั้นก็มีความนิ่งไม่งั้นไม่สามารถพาอยุธยาเลื่อนชั้นสู่ทีหนึ่งได้
เออ อ่า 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 นะครับก็อยู่ที่โค้ชจะใช้ใครนะครับแต่ว่าภัทรพลศึกษากีลงแน่นอน
ใช่ครับ คิดว่าลงแน่นอน
ยาวตลอดนะครับแต่ว่าตรงนี้จะมีปัญหาอะไรไหมว่าเจอพม่ามาเจาะยังไง
ครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเด็กชุดนี้อยู่ด้วยกันมาตลอดอยู่ด้วยกันมาเกิน10
โอเค
เดือนแล้ว
ครับนะครับส่วนคู่กลางที่เป็นตัวรับแล้วคอยผัดกันขึ้นเนี่ยนะครับคงไม่มีใครดีกว่านี้แล้ว
ครับ คือผมต้องบอกตรงว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ผมก็จะไม่เข้าใจโค้ชวังไงนะถ้า
ไม่จะเปลี่ยนทำไมอ่ะใช่ไหม
จะเปลี่ยน ถ้าโค้ชวังเปลี่ยนผมจะไม่เข้าใจเลย
เรื่องสภาพร่างกายหรือเปล่าเพราะมันแข่งติดกัน
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น
อ่า
เพราะยังมีพอเวลาเว้นแล้วก็ยิ่งต่อไปถ้าเกิดเข้ารอบรองเนี่ยมันมีเวลาพักผ่อนที่มากขึ้น
อ๋อมันมีเวลาอยู่อ่า
ใช่มันมีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่เราใช้2คนนี้สูงมาก
อ่า ครับแล้วสภาพเด็กไหวอยู่แล้ว
ไหวครับเพราะ
เพราะมันเฟรชมากมันเพิ่งเล่น
ใช่ครับ คือตอนนี้ไทยลีกมัน pre-season แล้วเด็กมีความพร้อมแล้วแล้วยิ่งมาซ้อมก่อนหน้าไปยิ่งมีความพร้อมมากขึ้นร่างกายโอเค
อ่า อ่าถ้างั้นแตงถามแล้วกันว่าอยากจะเห็นอะไรจากเสกสรรกับสิทธาสองคนนี้อยากเห็นอะไร
ครับ คลาสที่เหนือขึ้นในการเล่นบอลง่ายขึ้นดูเหมือนยากแต่เล่นง่ายและ
ไม่ใช่ว่าการไปเลี้ยงเรา ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้อยากเห็นอย่างนั้น
no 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 บางที ผ่านไปง่ายๆแล้วส่งให้เพื่อนแบบเหนือชั้นหรือมีการส่งบอลแทงเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปโจมตีได้
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนไม่ต้องบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะเล่นให้มันดีขึ้นต้องเล่นยากต้องไม่ใช่
โอ้เล่นง่ายขึ้น
การ เล่นง่ายขึ้นมันคือดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเห็นให้
มันเนียนตาการส่งบอลการเคลื่อนที่ช่วยเพื่อนการเคลื่อนที่ไปหาพื้นที่ว่างการรับบอลและโจมตีพวกนี้ผมอยากเห็นตรงนี้
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นได้แสดงว่าพัฒนาขึ้นแน่นอน
แปลว่าพี่วังปรับจูนได้ดีมาก
นะครับอ่ะแล้วขยับมาตรงเนี้ยผมว่าเฮ้ยมันมีหลายคนที่จะมีการหมุนได้นะสำหรับสงครามสมุทรน้ำผึ้ง
ครับ แม่ ครับ
น้องที่ลงมายังไม่ได้พูดเลยคราวที่แล้วเนี่ยน้องที่ลงมาจาก
ครับ
BG เนี่ย
ใช่ครับเจ้าเป่าครับ
นะครับ เจ้าเป่าธีรพัฒน์ปรือทอง
ใช่ครับ
เล่นดีเว้ย
คือเด็กคนนี้จำได้ไหมเราเคยคุยกันแล้วว่ามีของนะ
เออ เออ
แต่บางครั้งเนี่ยขาดอย่างเดียว
เออ
ขาดลูกประสบการณ์สู้สงครามสมุทรไม่ได้
อ๋อเขาจะเจนกว่า
เขาจะให้ตรงนี้เล่นก่อน
อ่า
ให้ลองไปดูเชิงกับพม่าก่อนนะถ้าโอเคแล้วอาจจะเปลี่ยนลงไปครึ่งหลังเหมือนเดิม
อืม อืมน่าสนใจเพราะธีรพัฒน์เหมือนจะชิ่งบอลพลิกบอลเหมือนจังหวะเขา turn ดีด้วย
คือก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าเขาไปญี่ปุ่นแล้วเพิ่งกลับมาด้วย แล้วตอนนี้เขาได้มุมมองใหม่ๆและร่างกายสิ่งที่ผมเห็นนะตอนอยู่กับผมตอนโดฮาแล้วกลับมาทัวร์นาเมนต์นี้นะร่างกายตัวใหญ่ขึ้นตัวหนาขึ้นฟิตเลย
อ๋อ อ่า อ่า อ่าอ่า
ร่างกายดีมาก
อันนี้ ชอบมากเหมือนกันนะพอเห็นแว็บเดียวอาจจะไม่ได้นานมากแต่ว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะ
และเป็นเด็กไม่พูดเยอะ
อ๋อคือยังไงโดนตัดลิ้นเหรอ
โชว์ผลงานในสนามให้ดูไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ชอบมีสมาธิเหมือนนักบอลอ่ะจะมีสมาธิจะมุ่งมั่นตรงนี้ผมชอบมาก
อ่านะครับแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวพี่ลงคิดว่าน่าจะลงก่อน
คิดว่าน่าจะลงก่อนโค้ชวังให้ลงก่อนแล้วก็เจ้าโอ๊ตเนี่ยทำได้ดีขึ้นเยอะแล้วกล้าครองบอลมากขึ้นกล้าเลี้ยงกล้าแซะกล้าจี้
นะครับขณะที่ซ้ายขวาเหมือนเดิมเลยเหรอมีใครตัวแทนไหมถ้าดูแล้ว
ซ้ายขวาก็อาจจะมีเปลี่ยนทางซ้ายแต่ว่ามันดีทั้งคู่ไง
ชวันวิทย์เหรอไม่น่า
เจ้าเซฟเนี่ยแต่ว่าเขาก็ดีไงแต่โค้ชว่าผมว่าจะใช้คู่นี้ก่อนก็ใช้คู่นี้ก่อนไงแล้วตัวนั้นเป็นตัวแทรกเข้าไปแต่ลงไปซ้ายก็ได้ลงไปขวาก็ได้
อันนี้ก็ยิงเหมือนกันไง นะครับเพราะว่าถ้าหากว่ายิงขึ้นนำเร็วมีเปลี่ยนแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับธนาวุฒิโพชัยผมก็อยากเห็นอะไรมากกว่านี้สำหรับธนาวุฒิ
ใช่ครับ อยากเห็นมิติในการลากแบบหายเลยอะ ไปด้วยความเร็วแตะ
กระชาก
first touch หายจี้เข้าไปผ่านหนึ่งแล้วยิงอะไรพวกนี้มันต้องมีตำแหน่งนี้ต้องมีสำคัญมากไม่ใช่ออกนอกเดียวต้องเข้าใน
คัตอินต้องมี แต่ นี่ยังไม่เห็นนะ
เดี๋ยวต้องมีเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านข้างแต่มากกว่าเดี๋ยวต้องมีเข้าใน
แต่อย่างมิตซูเนี่ยต้องการเห็นมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าประสบการณ์คุณมากกว่า
มิตซูเนี่ยผมต้องการให้มิตซูหนึ่งเพิ่มความกระหายมากกว่านี้สองพัฒนาเกมรับอีกนิดเดียวน้องก็จะ perfect เลย
นะครับเพราะว่าฉะนั้นเจอพม่าก็อาจจะต้องโชว์หน่อยนะครับขณะที่ยศกรบูรพาหน้าเป้าไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนฮะ
โอ้โหเป็นผมพูดแบบขออนุญาตนะครับถ้าเปลี่ยนก็ไม่รู้จะคิดอะไรแล้วชั่วโมงนี้ต้องใช้ก่อน
ยศกรบูรพาครับทั้งครองบอลทั้งพลิกบอลแต่ว่าแน่นอนแหละครับความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดคือเขาจะทำได้ไหมแล้วเขาจะเล่นแนวไหนในเกมนี้
ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการพิสูจน์ของยศกรนะครับว่าเขาจะรักษามาตรฐานเขาได้ทุกนัดไหมหรือดีขึ้นเรื่อยๆไหมเพราะว่าหลังจากทัวร์นาเมนต์นี้แล้วเนี่ยเขาต้องไปเล่นที่สิงคโปร์ด้วยวันนี้น่าสนใจ
อันนี้มีผลต่ออาชีพการค้าแข้ง
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเล่นเพื่อทีมชาติอย่างเดียวก็เล่นเพื่อตัวเองนั่นแหละ
คือบอกตรงนะฟุตบอลเนี่ยเล่นเพื่อตัวเองก่อนไม่ต้องไปเล่นเพื่อชาติอย่าพูดเล่นเพื่อตัวเองก่อนพอตัวเองเล่นดีแล้วเนี่ยชาติมันจะดีตามสโมสรมันจะดีตามเพราะนั้นคุณเล่นเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว
นะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะน้องๆตอนนี้ก็ได้เห็นกันแล้วว่าโอเคลงสนามนัดแรกและนัดที่2เนี่ยมันน่าจะมาประมาณนี้นะครับแต่การเจอกับพม่าไม่ง่ายนะครับเขารู้เราเรารู้เขาเกมน่าจะออกมาเป็นแบบไหนฮะ
ครับ ใช่ครับ เกมจะบอกว่าช่วง 20-30 นาทีแรกเนี้ยมันค่อนข้างต้อง save ก่อนแน่นอนมีโอกาสทำแต่ว่าไม่ใช่ว่าบุกบุกบุกมีโอกาสดูเชิงโจมตีมีโอกาสดูเชิงโจมตีพม่าโต้มาหาวิธีการแย่งบอลให้เร็วกลับไปโจมตีเขาให้เร็วหาพื้นที่ว่างพวกนี้จะออกรูปแบบนี้มากกว่าแต่ถ้าได้ประตูนำเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเร่งแต่เขาจะมาหาเราแล้วจะเกิดพื้นที่มากขึ้นเราโจมตีเขาได้ง่ายขึ้น
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะทีมชาติไทยชุดนี้เรารู้ว่าเราศักยภาพเราประมาณไหนแต่เรามีความเจียมตัวนิดนึงแบบไม่ได้เจียมตัวว่าเฮ้ยเราไม่ได้เก่งกว่าหรืออะไรเนี้ยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปประมาณนี้ก่อนค่อยๆค่อยๆสมาธิ
เรามีสมาธิ เรามีเขาเรียกว่าสมาธิเรารู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่เราจะไม่อุ้ยดีใจไม่ทุกคนรักษาอยู่ถูกต้อง
มันสูง คือไม่ต้องโม้อ่ะเอางี้ดีกว่าถูกไหม
คือเขาเรียกว่าอารมณ์ของทีมตอนนี้ดีมากเหมือนกับพี่วังอ่ะเป็นคนพูดไม่เยอะ เป็นคนทำงานอย่างเดียวเหมือนตอนทำชลบุรีได้แชมป์เห็นไหมครับ แกทำงาน
แล้วตอนนี้ไม่ทำแล้วเหรอชลบุรี
ก็ทำทีมชาติเลยไง
อ๋อโอเคอ๋อโอเคตกใจไงเป็นแชมป์ไงเป็นแชมป์
คุณหาเรื่องให้ผมจริงๆแม่
อ่ะโอเคยังไงเดี๋ยวติดตามเชียร์กันได้วันที่22นะครับในช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับก็เจอกันนะทีมชาติไทยเจอกับเมียนมาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อก็ถ่ายทอดเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบโอ้ยังไม่ได้ฟันธงเลย
ครับ ครับ ครับ
ฟันธงทีมชาติไทยเจอเมียนมาเป็นไงครับ
ครับ ผมว่าชนะชัวร์
ชนะชัวร์
ผมมั่นใจว่าชนะ
ผมว่า 2-0
จะขาดไม่ขาดอยู่ที่รูปแบบเกมในครึ่งแรก
ผมว่า 2-0 มีไหม
ก็มีโอกาสนะ เพราะถ้า 2-0 เร็วนะเผลอๆไหล
อ๋อเหรออ่ะว่ากันไปตามนั้นนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พี่เต้ยแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ